สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงชาวราศีพฤษภแล้วค่ะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนามาดูนะคะว่า ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมและมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง หรือมีอะไรต้องห้ามเกิดขึ้นไหม เรามาดูที่การงานกันก่อนนะคะ โดยทั่วไปอ้าวได้ 78 นะคะ การงานหรือชีวิตโดยรวมทั่วไปของชาวราศีพฤษภเขาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเองมีเรื่องเครียดๆนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถึงแม้จะเครียดแต่เขาบอกว่า 78 บ่งบอกถึงการเรียกว่ามีเพื่อนคู่คิดนะคะ หรือมีคนคอยช่วยเหลือให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน เพราะฉะนั้นน่ะ เราอาจจะมีเรื่องเราอาจจะมีปัญหาเครียดๆเข้ามา แต่ถามว่าแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานมานานแล้วนะคะ แล้วทุกครั้งมันก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างดี เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกัน ครั้งนี้ก็มีคนให้การช่วยเหลืออีกเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ชาวราศีพฤษภเองอย่าเครียดมากเกินไป หรืออย่าเครียดเกินกว่าเหตุ ด้วยเหตุผลที่ว่า อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เพื่อนหรือหัวหน้างานหรือคนในองค์กรของคุณเนี่ยเขามองเห็นความกระตือรือร้น มองเห็นความเก่ง มองเห็นความสามารถของคุณ แล้วในที่นี้คนที่ช่วยคุณเนี่ยเป็นคนที่เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะคือพวกของเขา นะคะเขามีความรู้สึกว่าคุณคือพวกของเขา เขาจะปกป้องและคอยดูแลช่วยเหลือ ดังนั้นชาวราศีพฤษภใครที่กำลังมีปัญหา ใครที่กำลังมีเรื่องเครียดอยู่ บอกได้เลยว่า อย่าเครียดเกินกว่าเหตุนะคะ สิ่งที่สำคัญคือทำตัวให้มันมีเสน่ห์เข้าไว้ด้วยการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกๆคน <coughs> ต่อให้คนคนนั้นนะคะ ต่อให้คุณรู้ว่าคนคนนั้นน่ะคอยแกล้ง คอย คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเรา เราแกล้งโง่ซะ การแกล้งโง่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราโง่ ก็พูดอยู่ไงว่าเราแกล้งโง่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราแกล้งโง่เนี่ยบางทีเนี่ยแกล้งโง่ในที่นี้ไม่ใช่ทำแบบเหมือนแบบทำให้เขารู้ว่าเอ้ยฉันแกล้งโง่นะจริงๆฉันไม่ได้โง่ไม่จำเป็นต้องให้เขาคิดแบบนั้น หรือไม่จำเป็นต้องให้เขารู้ว่าโอ๊ยฉันเป็นคนฉลาดนะเราแกล้งโง่ให้เขาคิดว่าเราโง่จริงๆแต่ในใจเรารู้อยู่แก่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้อยู่แล้วว่าคืออะไร ถ้าเราแสดงตัวเหมือนเราโง่จริงๆคนที่เขาคิดร้ายต่อเราอยู่เขาจะไม่ระวังเรานะคะเพราะฉะนั้นมันคือเขาถึงได้พูดไงว่าคนแกล้งโง่โดยมักจะรอดปลอดภัยคนที่อวดฉลาดโดยมักที่จะเสียเปรียบเขาหรือทำอะไรไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าอวดฉลาดมากเกินไปดังนั้นสำหรับ ชาวราศีพฤษภเองไม่ต้องกลัวนะคะหนึ่งมีคนคอยช่วยอยู่แล้วเขาอาจที่จะไม่ช่วยแบบโจงขึ้นเปิดเผยแต่ในความรู้สึกของคนที่เขาจะช่วยเราเขารู้สึกว่าเราคือพวกของเขานะคะเราคือคนของเขาเราคือพวกของเขาเขารู้สึกดีๆต่อเราเขาช่วยเราแน่นอนเพียงแต่ณตอนนี้ตัวเราก็มีปัญหาตัวคนที่จะช่วยเขาก็มีปัญหาก็ต้องค่อยๆแก้กันไปแต่บอกได้เลยว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยผ่านฉลุยไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าในเดือนเมษาคุณอาจจะมีปัญหามาในเดือนพฤษภาคมนี้จะคลี่คลายนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะทีนี้เรามาดูถึงการเงินกันบ้างจะเป็นยังไงการเงินได้05 05ในที่นี้เขาบอกว่ารายได้เข้ามายังไม่แน่ไม่นอนนะสำหรับชาวราศีพฤษภบางทีก็มากบ้างบางทีก็น้อยบ้างแล้วแต่นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอันนี้มันไม่มีคำว่ามากบ้างน้อยบ้างยกเว้นเสียแต่ว่าคุณหารายได้พิเศษอะไรมาทำมันก็อาจที่จะว่าโฟกัสไปตรงที่รายได้พิเศษที่คุณทำนั่นแหละมันอาจจะเข้ามามากบ้างน้อยบ้างแต่ถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนประจำอยู่แล้วมันก็ตายตัวมันไม่มีคำว่ามากบ้างน้อยบ้างแต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือใครที่ทำงานพิเศษนอกเหนือจากงานประจำมันจะตรงนั้นแหละที่จะมีคำว่ามากบ้างน้อยบ้างเกิดขึ้นแต่ไม่ว่าคุณจะมากบ้างน้อยบ้างอย่างไรก็ตามสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วการเงินของคุณจะหมดไปกับการดูแลคนในครอบครัวนะคะคุณเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็ครอบครัวต้องมาเป็นอันดับหนึ่งดังนั้นโดยเฉพาะลูกหลานนะสำหรับชาวราศีพฤษภคุณจะหมดหรือว่ากังวลใจเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องหลานเพราะฉะนั้นถามว่าเงินขาดมือไหมชาวราศีพฤษภต่อให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆเลยแต่เงินคุณไม่ขาดมือนะให้ลองสังเกตดูนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ หนึ่งถึงแม้จะมีเรื่องที่จะต้องจ่าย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 อยู่เรื่อยๆแต่ลองมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกพอมันมีเรื่องจ่ายออกไปปุ๊บมันจะมีรายได้เข้ามามันเรียกว่าเงินไม่ขาดมือเงินผ่านมือตลอดเวลาแต่ถ้าถามว่าจะเหลือกินเหลือเก็บ หรือว่าจะรวยไหมคำว่าจะรวยไหมอย่าถามจะรวยเนี่ยมันเป็นคำว่ามันเป็น infinity คนรวยระดับแบบเป็นหมื่นล้านเขายังไม่คิดว่าเขารวยเลยเพราะฉะนั้นใครถามคำว่าจะรวยไม่ต้องถามนะคะต้องถามว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บบ้างไหมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ เงินเหลือกินเหลือเก็บยังไม่ค่อยมีแต่ถ้าจะมีก็มีน้อยมีไม่มากเท่าไหร่นะถ้าคุณรู้จักแยกเก็บเพราะชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินมีระเบียบแบบแผน คือเป็นคนวางแผนการชีวิตในเรื่องค่าใช้จ่าย วางแผนการชีวิตในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งระบบของคุณไว้ว่าอันนี้คือเก็บอันนี้คือจ่ายอันนั้นอันนู้นอันนี้ปุ๊บเนี่ยคุณมีเหลือเก็บแน่นอน เก็บในส่วนที่คุณคิดว่าฉันจะเก็บเดือนละเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ วางแผนการใช้เงิน คุณจะมีเงินเหลือเก็บ แต่ถ้าใช้ไปแล้วค่อยใช้ไปแล้วเหลือค่อยเก็บอันนี้ไม่เหลือนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้าง ความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร ได้16นะคะ ชาวราศีพฤษภเองคนโสดก็อาจที่จะยังต้องโสดอยู่ต่อไปก่อน หรือ คนที่มีคนคุยแล้วนะคะ คนที่มีคนคุยแล้วก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ส่วนคนโสดในที่นี้ถ้าเกิดจะมีคนเข้ามา ก็เข้ามาแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดมาแบบสายฟ้าแลบนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีโอกาสเลิกลาหย่าร้างกันได้ในช่วงนี้จากอารมณ์ของคุณหรือจากอารมณ์ของเขาที่มีโอกาสที่จะแบบพูดกันอย่างรุนแรงนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีการพูดการจาแบบกระทบกระทั่งกันแรงเกินไป จนทำให้มีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้าง แล้วมันเป็นการเลิกลาหย่าร้างแบบจบไม่สวยซะด้วยสิจบแบบชนิดไม่มีการมองหน้ากันอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเขาเตือนให้ใจเย็นๆ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ร้อนเกินไป มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง <coughs> สุขภาพชาวราศีพฤษภเขาบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับช่องปากนะคะ เกี่ยวกับระบบสมอง ถ้าคนที่50อัพแล้วผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องพาร์กินสันที่เป็นมือสั่นๆ ผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะคะ ระวังเกี่ยวกับช่องปากต่อมทอนซิลอักเสบไทรอยด์เกิดขึ้นได้นะคะ เกี่ยวกับระบบสมอง ความจำเสื่อมหรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าได้หน้าลืมหลังแหละ ถ้าเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ช่วงนี้รู้สึก ทำไมเลอะเลอะเลือนเลือนเดี๋ยวจำได้มั่งเดี๋ยวจำไม่ได้มั่งนะคะอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเราเครียดเราพักผ่อนไม่เพียงพอก็ว่าได้ ทีนี้มาดูถึงว่า โชคลาภกันบ้าง โชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีไหมได้07 07ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า ถ้าเรื่องงานแล้วก็เต็มที่เลยนะ โชคลาภเขาให้คุณนะ เรื่องงานจะมีเข้ามาเต็มที่ แต่ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าฉันอยากได้โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยจะได้ไหม โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยมีเหมือนกันคุณอาจที่จะต้องชาวราศีพฤษภถูกโฉลกกับอะไรทะเบียนบ้าน ไม่ใช่ทะเบียนบ้านขออภัยทะเบียนรถแล้วก็บ้านเลขที่นะคะลองเอาบ้านเลขที่ไปซื้อหรือทะเบียนรถไปซื้อเลขที่ถูกโฉลกของคุณอ่ะจะเป็นเลขเหล่านั้นหรือบางคนที่ใครที่เล่นหวยอยู่แล้วเป็นประจำเขาบอกว่าเลขเก่าจะหวนกลับมาใหม่นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภแต่บอกได้เลยนะคะว่า ถึงถูกก็ถูกไม่เยอะนะแต่ที่คุณจะได้เยอะจริงๆคือเรื่องงานคุณมีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามาล้นมือเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพฤษภทีนี้จะเตือนชาวราศีพฤษภอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเองเนี่ยหนึ่งเมื่อกี้เราเตือนกันเกี่ยวกับเรื่องใจร้อนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือระวังเรื่องอุบัติเหตุใครที่ขับรถขับลาอย่าขับรถเร็วเกินไปนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ส่วนใครที่ ไม่ได้ขับรถขับลาก็ต้องระวังอุบัติเหตุอาจจะมีของหล่นจากที่สูงนะคะของหล่นจากที่สูงลงมาทำให้เรามีอุบัติเหตุทำให้เราอาจจะมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น ก็แก้เคล็ดนะคะแก้เคล็ดสำหรับชาวราศีพฤษภ ใครที่ บริจาคเลือดก็ไปบริจาคเลือดซะนะคะ หรือใครที่ฟันมีปัญหาก็ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มันมีการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นหรืออีกทีหนึ่งก็คือการที่ว่าเราเข้าโรงพยาบาลจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนอะไรก็ได้เอาไอ้ที่โรงพยาบาลที่เขามีตู้บริจาคนะคะสำหรับผู้ป่วยยากไร้เราเดินเข้าโรงพยาบาลพอเราเข้าประตูโรงพยาบาลไปเราก็พูดว่านึกในใจนะคะว่า เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ แล้วเราก็ไปเดินหาตู้บริจาคแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเมื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเสร็จแล้วเราหยอดตู้ไปเสร็จแล้วเราก็เดินออกจากประตูโรงพยาบาลห้ามเหลียวหลังกลับไปมองนะเดินออกจากประตูโรงพยาบาลขณะที่กำลังจะออกจากประตูโรงพยาบาลให้เราพูดว่า หายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแล้วเราก็เดินมุ่งหน้าไปที่รถเราเลยหรือถ้าใครไม่ได้มีรถมาก็มุ่งหน้าทางออกไปจากโรงพยาบาลขึ้นรถไปไม่ต้องเหลียวหลังกลับไปมองโรงพยาบาลนะคะเป็นอันว่าจบสิ้นเป็นการแก้เคล็ดกันไปนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจ อยากจะเช็คดวงกับมาดาม เข้าไปที่Facebook ของมาดามนะคะมาดามณัชคนอ่านดวงไปทักที่ใน inbox นั้นได้นะคะ แชร์ออกไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ